สวัสดีครับ จาก PKJ Group นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้เมาส์มาโคร Logitech G300S ประยุกต์ใช้กับเกม Dota2 หรือว่าเกม Dota 2 นะครับ วันนี้จะมาประยุกต์ใช้มาโครกับไอเทมที่มีชื่อว่าดาบ blink นะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราสามารถใช้งานหรือว่าเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไวโดยที่เราไม่ต้องกดที่คีย์บอร์ด ให้สามารถบังคับได้จากเมาส์ได้เลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะตั้งค่าควบคู่กับการใช้งานคอมโบกับสกิลของ Slardar นะครับ ก็วิธีการตั้งค่าเข้าไปในส่วนของการตั้งค่ามาโครนะครับ แล้วเลือกปุ่มที่เราจะใช้ให้คลิกขวาและเลือก Edit นะครับ เราใช้ในส่วนของ Multi Key นะครับ ก็เลือกให้มี Record Delay ไว้ด้วยก็ดีครับ แต่จริงๆจะมีหรือไม่มีก็ได้ครับ แต่ว่าผมตั้งให้มีไว้ก่อน มันจะได้ละเอียดนิดนึงครับ เริ่มที่ Start Record ผมเลือกที่เลข1นะครับ เลข1คือผมจะเอาไอเทมดาบ blink เนี่ยไว้ที่ช่อง 1 เพื่อสำหรับเรียกใช้ไอเทมต่อด้วย W นะครับ เสร็จปุ๊บให้ Stop Record ก่อน เลือกที่ W ตัวแรกนะครับ ให้คลิกขวา แล้วก็เลือกแทรกคำสั่งเมาส์ในปุ่มคลิกเข้าไป ในส่วนของ Delay ผมตั้งไว้ที่ 50 นะครับ จริงๆ เรื่องของ Delay แล้วแต่อิสระ มันไม่ตายตัวว่าเราจะใช้เลขเท่าไหร่นะครับ เสร็จปุ๊บกดโอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับ ว่ามันจะทำงานกันยังไงก็เมื่อเข้ามาในเกมแล้วนะครับ เวลาที่เราเล่นเนี่ย ถ้าเผื่อเราออกดาบ blink ได้ปุ๊บเนี่ย ให้เราตั้งไว้ที่หมายเลข1นะครับ เพราะมันจะได้สอดคล้องกับมาโครที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามาโครมันทำงานยังไงนะครับ
No delay.
ก็ให้เรากดปุ่มมาโครที่เราตั้งไว้เมื่อตอนแรกนะครับ มันก็จะ blink เข้ามาแล้วก็ใช้สกิล2ต่อ ก็หลักการทำงานมันก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะตั้งค่ายังไง ซึ่งผมยังอาจจะยังไม่ถนัดมากนัก ก็เลยยังประยุกต์ได้ไม่มากนักครับ เผื่อสำหรับใครเป็นพื้นฐานแล้วต่อยอดขึ้นไปก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้มากกว่าผมครับ ยังไงก็ลองใช้งานกันดูนะครับ